พี่น้อง ตัวแรกคำแรกแหกมัน สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานมีแนวแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าจ้า กุ้งลายเสือพี่น้องจ้ากุ้งช๊อต น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆจ้า แซลมอนพี่น้องจ้าผักเข้ากับมีอ่ะ มะเขือเทศจ้า หัวหอมแขกพี่น้องจ้าสะระแหน่ผักชี อ่าต้นหอมพี่น้องถั่วอยู่ด้านล่าง แล้วก็ หัวผักกาด หัวไชเท้านะจ้ะ หั่นอยู่ด้านล่างพี่น้องจ้ามาจ้าแซ่บๆกับสาวอีสาน น้ำลายไหลกินเลยพี่น้องจ้า กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆพี่น้องสี่โตจ้ะ เห็ดช็อตสี่โต มาค่ะกินโลดพี่น้องจ้า พูดพร่ำทำเพลงกินเลย พี่น้องน้ำจิ้ม สาวอีสานปั่นใส่อัน มาจ้ะพี่น้อง ตัวแรกคำแรกแหกมัน อืม อืม แซ่บมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องจ้ะ สาวอีสานปั่นเอา ใส่มือ ทั้งมือทั้งตะเกียบ น้ำจิ้ม พี่น้อง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากพี่น้อง ตัวที่สองพี่น้องจ้ะ มีแต่ใส่ใหญ่ๆ ราดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง มาจ้ะ เต็มปากเต็มคำ มาจ้าพี่น้องจ้า ซอยสามแม่น้ำโขกน้ำพี่น้อง ชื่นใจ อืม ชิ้นงามๆพี่น้อง ลาดเลยพี่น้องจ้า มาจ้า แซ่บ อืม แซ่บมากพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้อง เอาตะเกียบมากกับใส่พี่น้องจ้ะ ว่าถนัดจ้ะ อืมแซ่บมากพี่น้องหมดละจ้ะ อิ่มแล้วก็ลาพี่ลาน้องไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ้า